ภาพยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้นะครับมาไกลนะครับนู่นนะครับจาก โรงเรียน บ้านสีม่วงแดงอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับและนี่คือผลงานของเด็กหญิง เกษรินเติมสมบัตินะครับ เด็กหญิงเกษรินเติมสมบัตินี้ก็เขียนภาพอันนี้ออกมาได้สวยได้ขนาดนะครับคณะกรรมการบอกว่า แต่นี่ไม่ใช่ภาพตัวจริงนะครูนิทัศน์ถ่าย เป็นภาพสีมานะครับแต่ภาพตัวจริงจะสวยมากเก็บเอาไว้กลัวจะเสีย นะครับเขาเขียนภาพบ้านตัวนี้เขาเขียนออกมาได้สวยได้จังหวะเห็นไหมลูก เห็นไหมครับตรงนี้ได้สามเหลี่ยมเทออกมาพอดีเลย นะครับดูมุม นี่คือระยะห่างระยะไกลคณะกรรมการบอกว่าโอ้โหภาพที่เขียนได้ดีมากเพียงแต่ขาดเรื่องของรายละเอียดไปนิดนึงนะครับ พวก ในบ่อบัวเนี่ยนะครับเขาบอกว่าใส่บัวเยอะเกินไป นะถ้าบัวน้อยๆแล้วเห็น น้ำคลองเยอะๆจะสวยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีมากแล้วก็สวยงามแล้วก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นภาพยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้นะครับเป็นผลงานของเด็กหญิงเกษรินเติมสมบัติจากโรงเรียนบ้านสีม่วงแดงอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ครับภาพนี้ก็จะได้รับเกียรติบัตรจากทางรายการครับเอาตบมือให้เด็กๆหน่อยครับ คราวนี้มาดูภาพที่ คุณท่านจะทำวันนี้คุณท่านจะทำภาพจินตนาการเรื่องปลูกต้นไม้เด็กๆก็ใช้จินตนาการของตัวเด็กๆเองว่าจะทำภาพเกี่ยวกับอะไรนะครับวันนี้มีข้อจำกัดนะครับนี่เขาเรียกกระดาษแนวตั้งนะครับต้องทำเต็มหน้ากระดาษ A4 เลยนะครับ ไม่ใช่ทำอันที่เดียวไม่เอานะครับหรือจะเป็นแนวนอนก็ได้แนวตั้งก็ได้ นะครับ แนวนอนแนวตั้งได้หมดนะครับตอนนี้มาดูกันเลยนะครับว่า ภาพของครูท่านนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันครับ นะครับ ได้ <coughs> เดี๋ยวของครูทัศน์ทำเป็นแนวนอนดีกว่านะครับ ครูทัศน์ก็จะหาภาพจากหนังสือ นะครับทีนี้จะตัดเป็นภาพต้นไม้ ก็ต้องดูสีของต้นไม้ว่า จะทำเป็นลักษณะอย่างไรนะครับต้นไม้นะครับ นี่คือตัด ไม่ได้ตัดเป็นรูปนะลูกนะใช้แต่สีกับพื้นผิว ต้นไม้หนึ่งต้น ต้นไม้สองต้น เห็นไหมครับ เราก็จะดูสีว่าเอาสีตรงนี้มาตัดหน่อย เห็นไหมลูก เรายังไม่ติดนะครับยังไม่ติดกาวนะครับเดี๋ยวเราจะติดทีหลังนะครับ ต้นไม้สามต้นเห็นไหมลูก เนี่ยทีนี้เราก็จะดูว่าพื้นผิวตรงนี้มันดีไหมจะเอาด้านนี้ใส่ดีไหม ถ้าด้านนี้ก็เป็นตัวหนังสือ นะสีก็ออกจะไม่สวยใส่ด้านนี้ นะครับ อันนี้ก็ออกมาดีเห็นไหมครับเป็นต้นไม้สามต้น นะครับทีนี้เราก็จะตัดโคนต้นไม้ละ นะครับนี่เป็นกระดาษนะครับ ตัดให้เห็นเห็นเลย ตอนนี้ดูนะครับ นี่นะครับตัดนะครับ ตัดอย่างเดียวนะครับ เห็นไหมลูก ตัดเป็นต้นไม้ละเห็นไหมครับ เดี๋ยวเอาไม้หนีบออกก่อน ตอนนี้ตัดเป็นต้นไม้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะหาอีกสีหนึ่งนะครับ ตัดให้เห็นเห็นเลยนะครับ นี่นะครับอีกต้นหนึ่งนะครับ อ้าวต้นนั้นหายไปไหนละอ๋ออยู่นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมลูก เดี๋ยวครูทัศน์เอาให้สูงหน่อยนะ จะได้มองเห็นชัดๆมองเห็นไหมลูกอย่างนี้ ตอนนี้เราก็จะดูอีกลำต้นหนึ่งนะครับถือดีนะครับ เห็นไหมครับการจินตนาการเราก็ตัดโดยอาศัย นะครับลายจากหนังสือนะครับแล้วก็สี นะครับ หนังสือที่เอามาใช้วันนี้ก็ต้องเป็นหนังสือที่แบบไม่ใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นแนวตั้งดีไหม เดี๋ยวนะสมมติครูทัศน์ทำเป็นกระดาษแนวตั้งนะครับ มองเห็นไหมลูกมองเห็นไหมแนวตั้ง เอาเป็นแนวตั้งนะครับ ตอนนี้จะเริ่มติดกาวลงไปก่อนนะครับ เราก็จะกะระยะใหม่เห็นไหมครับสามารถนำมาเปลี่ยนแปลงได้เห็นไหมครับ นะครับนี่ก็จะเป็นภาพจินตนาการ กาวนะครับเวลาทาไม่ต้องทาเยอะลูกทาเยอะแล้วมันเปลืองทาขอบขอบพอ นะครับ เด็กๆก็แล้วแต่จะทำภาพอะไรนะครับแล้วแต่นะครับ ไม่มีข้อจำกัดนะครับ แปะแล้วเป็นหนึ่งแผ่นนะครับ อันนี้คุณทัศน์ก็จะเทียบสีว่าเอาสีนี้ดีกว่า อันนี้ดูนะครับ ก็จะดูว่าต้นไม้นั้นจะใส่อย่างไรนะครับเราก็อาจจะมีการ ตัดลำต้นอีกนิดหนึ่ง เห็นไหมครับ นี่ก็กำลังเทียบต้นไม้อยู่นะครับ เดี๋ยวนะวันนี้ใช้ตัดคราวที่แล้วใช้ฉีกใช่ไหมลูก เห็นไหมลูก เห็นไหมลูกติดกิ่งลงไปแล้ว นี่เราก็จะดูว่าตรงนี้เราควรจะใส่ลักษณะลำต้นอย่างไรนะครับ เห็นไหมลูก ไม่จำกัดรูปแบบนะครับดูการติดกาวด้วยนะลูกนะไม่จำเป็นต้องทาเยอะ และแต่ใครจะจินตนาการเรื่องอะไรนะครับและก็ไม่จำเป็นจะต้องเอารูปภาพจากหนังสือ มาตัดแต่งตามรูปภาพหนังสือไม่จำเป็น เห็นไหมลูกเหมือนอย่างที่คุณท่านกำลังทำต้นไม้อยู่เห็นไหมครับก็จะตัดจากกิ่งต่างๆสีนะครับเอาสีตัวนี้เทียบตัวนี้ดีกว่าตัวนี้สวยกว่าเห็นไหมครับเราก็จะดูสีที่มัน ตัดกัน นี่คืองาน ตัดแปะนะครับ เห็นไหมลูก เห็นไหมครับเป็นต้นไม้3ต้น นี่ก็จะต้องมีการเล็มนิดหนึ่ง นะครับเพื่อความสวยงาม เห็นไหมลูกสีของกระดาษที่เราเหลือใช้เนี่ยมันเอามาใช้ประโยชน์ได้เห็นไหมครับ นะครับตอนนี้เป็นต้นไม้แล้วนะครับ ครูทัศน์ตั้งชื่อภาพนี้ว่าเป็นชื่อ เกี่ยวกับปลูกป่านะครับ ต่อไปครูทัศน์ก็จะหาเศษกระดาษสีนะครับ อันนี้เอาเศษสีนะครับเพื่อจะมาทำเป็นรูปมือ นะครับ อันนี้ตัดอย่างเดียวนะครับ อันนี้ดูนะครับ จะตัดเป็นภาพมือ นะครับถือกระถางต้นไม้ นี่นะครับภาพมือนะครับก็จะเป็นลักษณะของรูปทรง นะครับ เห็นไหมล่ะนี่เราก็จะวางไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยตัดอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมลูกตัดทีเดียว นะครับนี่ยังไม่เสร็จนะครับนี่คือภาพมือ เราก็จะตัด นี่คือการใช้จินตนาการส่วนหนึ่งนะครับ ในการทำ ตอนนี้จะติดมือไว้ก่อนนะครับ นี่คือ ภาพที่จินตนาการในลักษณะของ การอนุรักษ์ป่านะครับ มองเห็นไหมเรา ตอนนี้ดูนะลูกนะตอนนี้ก็จะตัดเป็นภาพต้นไม้ต้นเล็กๆขึ้นมา ตอนนี้จะใช้กระดาษสีครับ นี่เป็นกระถางนะครับ นี่ก็จะเป็นกระถางต้นไม้นะครับ ขณะนี้เด็กๆกำลังอยู่ในช่วงของการทำภาพนะครับที่เป็น จินตนาการนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องราวของ การฉีกตัด แปะนะครับ ซึ่งเป็นงานศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งที่นำเอา กระดาษนะครับที่เราเหลือใช้นะครับ มาสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์นะครับมาสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์เป็นงานศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่จะเป็นกระถางต้นไม้นะครับ นี่เขาจะติดกาวลงไป ตอนนี้ติดกาวลงไปแล้วนะครับ เห็นไหมแล้ว ตัดติดลงไปนะครับ ต่อไปนะครับตอนนี้ก็จะตัดเป็นต้นไม้ นะครับ